สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย บ่าวดอนสิไปเฮ็ดงานแล้วได้บาดนี่ เพาะกับสองน้องพาโซพี่น้อง อืมเออไปไปส่งอยู่สวรรค์กะเฮากับ ไปส่งฮอดหม่องมันโลด อืมแม่ออนสิเอารถ พญาซีกับพญาซีเอารถใหญ่ไปส่งสวรรค์เลย
เอารถ
ฮะ
ยังมาเอารถวะ
อ้าวยังมาเอารถบ่เดี๋ยวนี้ อืมห้องรถเรามีหนังสือเฮ้ย ไปได้แล้วฮอดสวรรค์กึกแล้ว เอาแต่ใส่น้ำมันกันแล้ว
ว่าเกิดเป็นยังกินเบียร์ข้าไปเลย
<laughs>
โอ้ ตีใช่หวานว้าย พากันกัดเกิดก่อน
อืม ใส่น้ำมันไปกลับกับสองแสนพอ เบิดบ่สองแสนบ่เบิด
แต่มันเด้อว่ะบอกมันจะไปส่งของพูดว่ะ
ใครแน่
หมอผู้เดียวนั่นแหละ
อืม
ไปแต่ผมเคยไปค่ะเป็นอะไรแล้ว
โอ้ยบ่ยากดอกบอกอันบอกรถเขานั่น ไปลงอยู่หันอยู่หัน เขา
ที่รถแท็กรถตู้ป้านักส่งมันมองเขาวะ
อืมอืม แน่คือบ่ขี่รถตู้ซั่น
นั่นไปแล้ว
อันหากคือว่าแล้วมันต้องได้ไปเซ็นอันเซ็นบัตร หากขี่รถตู้เขาก็ไปเซ็นให้ได้
ได้รถตู้ไปได้
อืม อันยังเหลือไปน่ะเฮือเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนใหม่บ่หั่นน่ะ
รถทำรถน้องแล้วเพื่อน หน้าคงน่ะ
เออ อืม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 แม่น
หน้าคงรถน้อง
อืมอืม อัน ขี่รถตู้ไปน่ะก็เขาเจ้าไปเคลียร์ให้เองเด้ พวกรถตู้เขาเจ้าไปเคลียร์ให้เองเรื่องบัตรเรื่องหยังนั่น เออเขาเจ้าไปเคลียร์ให้เองเบิดเขาเจ้าไปเซ็นให้เบิดมีแต่เฮานั่งถ่ายอยู่รถ
ที่บอกว่าที่เสียยังผ่านมาได้หาก่อน
<laughs>
ต้องก่อนอะไรเด้อ
ก็ละ
เก้าพัน
อืมฮอดดอกสิบเจ็ดพันประมาณน่ะ พอได้สิกินเบิดหนหา
ขอมาให้ได้จะหาก่อน มาใส่เงินหา
ไปซื้ออยู่ไสบัด อืมไปซื้อต้องใส่เครื่องบ่ดอนจะไปเฮ็ดงาน ขายก๋วยเตี๋ยวเออไปไปเบิ่ง ไปบ่ไปอยู่น้ำคาบอต้าดอกไปอยู่น้ำหมู่ หมู่ลึงเคยกัน
หมู่ที่นี่นะหาหน้าอะไร
อืม อืม
สาวเจ๊แหละ
อืม
เจ๊ตะกี้นั่น
อืมอืมอืม เขาก็เห็นงานอันนั้น
มันเห็นงานอีกอย่างหนึ่งมัน
วันละเท่าไรน่ะเขาว่าเดือนเงินเดือนน่ะ วันละสี่ร้อยกินน้ำเขา
เออ เดี๋ยวเขา
แน่ธรรมดาซ้ำน่ะ มาสี่ร้อยกินนำเขาเช่าห้อง
ลงไปมันว่า บ้านหายเศร้าแล้วอยู่น้ำเอื้อยมันจะก้อนมันแบบมันไปนอกมันจะก้อนนะคะ
อืม อืมอืมอืม
มันว่า โตอันเป็นโตจนก็จะเศร้าต่างหากแล้วแต่โตมันว่า
อืมอืมอืม เนี่ยอยู่นำเขาแล้วก็ออกกันคนละครึ่งก็ได้ หารค่าห้องกันน่ะ อยู่กับน้องมันน่ะ หารค่าห้องคนละครึ่งก็ได้สิเป็นหยังก็ดีแล้วมันก็แห้งก็บ่เสียไปหลายไปเช่าเองบัดสองสามพันบ่ได้ อืม อันนี้ก็สมมุติสามพันก็คนละพันหาแบบ มันก็โอ้อยู่ดอกสนะวันละสี่ร้อยเอ็ด กินนำเขาน่ะ แต่ตาก็วันละสี่ร้อยห้าสิบยังกินเฮาอยู่
เสียหายได้พันหาหกพัน
เออพูดแล้วเผื่อไว้ เผื่อ
หมอกับพันหนึ่งเป็นหกพัน
เงินเดือนสิออก อืม มันบ่มีอีพี่อีน้องได้ ไปพุ่นมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ บ้านเฮายังว่า บ่ได้ซื้อกิน ไปพุ่นปฏิไปยุบอยู่ไส มันบ่มีหม่องยุบหม่องยืมได้
ตัวนี้เหรอ
เออ ข่อยตาข่อยกับอ้ายก็ยังข่อยยังให้คนละแปดพัน
มันก็
ไปบัดเพื่อ
คืนโทรหาบอกว่าบัดวันอันน่ะเขามันเรียกเขามาคืน
ไผ
นอน
อืม
มันก่อนสิถามลูกพี่มันหายรู้งานมัน แต่ถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขางานเรียกเขามาคืนนี่
อืมเนี่ยคือบ่ท้า
มันว่าให้ลงไปก่อนครับไปตายจะขึ้นมาคำใดงานที่มัน
อืมอืมอืม
เอองานตอน
อืมอืม
ก่อน
อืม ไปเฮ็ดเบิ่งก่อน
เออ เป็น
ให้ไปเผื่อไว้หั่นแหละมันบ่คือบ้านเฮาได้ ไปเผื่อเงินเดือนสิออกผัดไปผัดได้ซื้อผ้าห่มแพถืออีกได้น่ะ มันมันได้ซื้อได้หมอนมุน ผ้าห่มแพถือแล้วมันได้ซื้อได้ เออ แต่ว่าตาน่ะลงไปก็ได้ไปซื้อผ้าห่มซื้อนู่นนี่ก็เบิดเป็นพันกว่านะ
เออ
อืม ซื้อผ้าห่มซื้อผ้าแพรซื้อ สาดซื้อหมอนแล้ว มัน บ่ได้มีได้อยู่พุ่นน่ะมีแต่ซื้อได้ อืม เพื่อ ใช้และเพื่อสิได้สิ้นเดือนเฮ้ย
ง่าย
อืมจะสิได้เงินขนาดมิดว่าไปเฮิงๆนี่ยังบ่ทันฮอดเดือนได้นี่ ว่ามิดไปเฮิงเติบแล้วยังได้นี่
หมอที่เดี๋ยวฮุบบนนอนบนนอน
อืม เงินฮอดเดือนได้นี่ยัง เฮาก็ได้เช้า ฮอดแล้วบ่เช้ามื้อ เช้ากว่ามื้อ ใช้ถุงน่ะ บ่มีถุง เห็นได้จ้ะใส่ถุงเลยจ้ะ
ทงพายอย่าได้นะอย่าได้
สงสัยโทรศัพท์
อืม
ห้าในคงจะมี
มันก็สิมีอยู่ไปจักแล้ว อืม
เอ็มซีได้สะ
นะ
เอ็มซีได้สะ
บุมี
เอา เดี๋ยวไอ้ว่าได้สะ
โอ้ยเก่งโดนมันสิเอา
อืมเก่งโดน
ไปเบิ่งมันไม่ไหนละมาได้
มาดอนเกียมสิไปกรุงเทพแล้ว
ตอนนั้นครับบริใกล้มันไหนละมา
อืม
แล้ว ต้องแปดโมง
คือโบราณนะ
โอ้ตามไป
มีอยู่ดอกเพื่อนพอได้นี่ทงน่ะ อืม เอาไปก่อนมันนั่นกะพอได้ใส่ ไปได้เงินจะซื้อเอาใหม่ ตั้งไปตั้งใจหาเงินได้เฮ้ยบ่แม่นไปเอาเมียเลย
เอาเมียผมมีเงินแต่ง
เอาเมียก็หาเงินได้พอแล้วจังแต่งกันนั่น ให้น้องหาซอยแล้วกันนั่นน่ะ
เขาแต่งเอาแล้ว
โอ้ให้เขาแต่งเอาผู้ เน้น สิแต่งเอาอยู่ผัวน่ะ บ่
เกิดมาสายเดียวกันเขาแต่งเอาซะ
เออเกิดมาสาเดียวให้เขาแต่งเอาสานิทว่านิดบ่ยอมแต่งเอาผัว ดอนมาแห้งให้สิให้อันนั้นผู้ชายแต่งเอาซ้ำให้เขาแต่งเอาแล้วก็แล้วแล้ว
บ่แต่งบ่มีเงิน
อืมนิดว่าบ่มีเงินแต่ง มันได้เงินก็ได้จังเอาเมียก็ได้
อยู่ได้บ่ได้ไง
ฮะ
อยู่ได้หรือบ่ได้
อยู่ได้หรือบ่ได้ไปเบิ่ง
ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน
ได้ ขายก๋วยเตี๋ยวมันหักได้แต่ว่า งานเบาๆนะ
ใช้มันก็เปลี่ยนเสียงมาอีก
มันบ่มี มีเบอร์เนาะ แต่สีดำมันเบอร์เนาะ
นะจัดใส่ถุงนะเครื่องนะ
งานเบาๆหนึ่งดอกขายก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้ไปตาก แต่ลมควันไฟอยู่หันไว้หัน
อ้าวควันไฟบ่
ลวกเสร็จสินะ
เนี่ยโอ๊ย จิกจอย
มีควันมันบอกเขาลวกใส่
ตาแห้งกับทั้งหนึ่งเข่าทั้งคาย
ลวกเสร็จมันสิได้เสิร์ฟอีกบ่จ๊ะ
ลูก ลูกแต่ที่สี่หัวตาแห้งเต็กแล้ว
ในสองโมงครึ่งเลิกตีหนึ่ง
สองโมงกลางเว้นนี้ อืม เอางานสองโมงกลางเว้นเลิก
เปลี่ยนไปนอนแล้ว
ตีหนึ่งกลางคืน ธรรมดาอยู่ดอกตีหนึ่งกับโหแล้ว อืมเฮาก็นอนยามกลางเว้นเอา สิบโมงจังลุกพู้นแหล้ว สิบเอ็ดโมงบ่ได้จังลุก นอนกะกลางเว้น ได้อยู่ดอก วันละสี่ร้อยก็ อันกินน้ำเขา อยู่เฮาก็โอ้อยู่ซ้ำนะ มันพอได้เก็บอยู่ดอก
ยัดเอาแล้ว
อืมประหยัดเอาเลย เงินมันบ่แม่นสิหาได้ง่ายๆเด้
เฮานี่หาง่าย
หาได้ง่ายนะ
กระเป๋าเจ้า
โอ้แม่นมึงแน่ผู้ลูกสาวเฮาหาง่ายกระเป๋าเจ้าว่าสัตว์คอแต่ละแม่
ง่ายสุดแหละ
อืมเพื่อสิได้ ลกผักบงขายมัดผักบงจนสิบเอ็ดโมง เมื่อคืนนี่ <laughs> จังได้แล้วกระเป๋าใหญ่แท้เว้ย บ่เครื่อง แค่เขาหนูไปซื้อบ่ เออเพิ่นจังบ่ได้ซื้อซื้อแต่ผ้าห่ม ไปก็ได้ซื้อแล้วผ้าห่มหมอนแล้วเว้ย ผ้าปูมาแล้ว อ้อยก็ไปบ่ โหด พ่อใหม่ไปส่งบ่าวดอนไป กรุงเทพอะไรพี่เนาะทำงานกรุงเทพ ไม่อ้อนแน่อ้อยแน่ อ้อยเอ้ยอย่าลืมมาซื้ออันไข่สวรรค์มาผากนะเด้อ ไข่สวรรค์ไข่สวรรค์ ไปส่งอยู่สวรรค์เลยพี่น้องส่งอยู่ด่านเลย หาทาไป หาดอกไม้ถือไปตามทาง เออต้นดอกขาวๆนั่นแหละย่างกันไป เอ้ยย่างกันไป เออ นั่นแหละย่างกันไป จังหัว อืมลมลม ไปหาเงินหาคำมันได้ ตั้งใจเก็บเงินเก็บคำ
ซื้อข้าวจีมาให้พ่อเลยนะ
อ่าเธอสั่งยาอ่อนซื้อข้าวจีมาให้ บ่ลูก ฮะ บ่เอิญบอกเด้อซื้อข้าวจีมาให้คอยในเด้อ
ซื้อข้าวจีมาให้พ่อเลยนะ
ข้าวจีเวียงผ้า
จี ข้าวจีเวียงฟ้า
<laughs> ส่งดีเอิญบอก ซื้อข้าวจีมาให้ อ้อยเอ้ยสะอ้อยได้น่ะ เอิญบอกหน่อยอ้อยสะ ซื้อข้าวจีเวียงผ้าให้ในเด้อสะ
อ้าวซื้อข้าวจีมาให้พ่อเลยนะ
เออ
แม่
จีเวียงผ้า ถือเอาใส่ถุงนั่นฮะ ตาพาเพิ่นมาเอิ้นบอกพ่อเพิ่น ก็มีคันหาพี่น้องไปบอกพ่อสิไปหาเงินหาคำ โชคให้มัน ตลอดปลอดภัยบ่ให้ตื่นในท่วง ได้เงินได้คำได้บ้าน สำหรับคลิปนี้แม่ตาก็สิได้ลาแล้วพี่น้องผมพ่อตานะก็ สีเขา แล้วพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขสุขคน